ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังผสมแป้งครับ
ทำอะไรแป้งทำอะไร
อ๋อแล้วเนี่ยครับผสมกับเรซิน มันจะทำให้ เพื่ออะไรผมก็ยังไม่รู้เลยครับ ทำให้สุก
ได้ข่าวว่าอยากจะทำขนมเบื้องใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับแบบนี้เลยก็ซ้อมไว้ครับเนี่ยดูหน้าตาเป็นไงครับ
ขนมเบื้องชาโค
มาผ่านมาไว้มาอุดหนุน
เราเทเรซินลงไปข้างในนะครับเพื่อ ให้มันแข็ง โดยผสม แป้งอะไรไม่รู้
ข้าวเจ้าครับ
ที่ร้านไฟเบอร์มันขายมาผมว่าแป้งมันก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เทลงไปข้างหลัง มีรั่วนิดหน่อยไม่นิดแต่ไอ้เหี้ยรั่วเยอะ อะไรนะ
SQL ป่ะ คันนี้สวยเนาะ
ตีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ตี 4แล้วครับ
ตีสี่ไปตีกะหรี่ไหมครับ
กะหรี่ปิดแล้วครับตอนนี้ อันนี้อ่ะ
เออแค่นั้นแหละ ก็ถึงขั้นตอนโป๊ขัด จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ง่วงเลยครับรออะไร คือคนดีๆก็ทำกันไม่ได้เวลาอะไรเนี่ย แต่เพื่อแชมป์ในสนามต่อไปนะครับ
เอาออกไปได้เอาออกไม่ได้ เอาพูดหน่อยดิ
เอาดิพูดเลย
ตอนนี้เราไป
ไม่
หาซื้อหนังครับ
ใช่ไม่ได้ครับ
หนังเล็ก
ใช่
เอาอีกแล้ว
เออ
อยู่กับเจ้าของร้าน PP Sound นะครับ
ตัวนอน
วันวันหนึ่งก็ไม่ได้อะไรเลย
นั่งรถไปนั่งรถมา
ใช่ค่ะซื้อของเฮ้ยวันนี้นั่งรถจนขาจะหักแล้ว
ไอ้เหี้ยวันนี้ได้ขัดสีโป๊ไปสองทีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ให้งานเราออกมาดีที่สุดไง
เป็นไงเป็นไง
เออใช่ต้องมีสาระด้วยดิ
แม่งยอมไปคัดซาว
ใช่
เพื่อให้แลกกับการหุ้มหนังครับ สุดยอด
มีการแลกเปลี่ยนนี้ด้วยนะครับ
เรามีการแลกเปลี่ยนกันครับใช่ไหม
แลกงานเลยครับจะแลกเปลี่ยนเลยแลกงานกันเลยดีป่ะ วันนี้ แค่หาร้านเก็บหนัง
เออจริง
ตอนเช้าแล้ว
ต้องหาอะไรเตรียมหนังอยู่
มันไม่เกี่ยวกับหนังเราเลยนะตอนนี้มันหนังร้านเขาแต่เราต้องพาเขามาซื้อเนี่ยหนังรถเขาเนี่ย
เออแล้วเกี่ยวอะไรกันเนี่ยเราทิ้งเอาไว้นี่เลย
เรา
มาเอง
เอาคอร์สมาแลกกับแผ่นแดมนะครับเพราะเราไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
เอาการแลกเปลี่ยนกันทุกอย่าง
ใช่วันนี้ต้องได้แผ่นแดมกลับไป 2-3 แผ่น
เอาแม่งเอาคอสปิดตัว200มาแล้วครับแผ่นยังซื้อแผ่น 5
นั่นดู
ไอ้เหี้ยคอร์สถูกจังวะ
เอาDSP ไปเลยงั้น
โอ้ตาย
เฮ้ยร้านหนังอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยถึงแล้ว
ไอ้ที่พี่บอกให้ผมไปอะไร
อยู่เดี๋ยวนี้ดูในเว็บเอา
อ่ะ ไม่มีหนังเลย
เนี่ย12 บาทถ้าเราแข่งเสร็จเราจะมาเที่ยวที่นี่
ทำไม
มีเด็กดิ้ง
เออมี
ไม่เอา
เอาที่ไหนว่ามา
ไม่ไป ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ดิ้งมันช้าไปเนาะทำแบบว่า
นี่ไง www.optic.com
เดี๋ยวทำดู
สายยาก
ไอ้เหี้ยชูวิทย์บอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมเคยเข้า
ใครไม่มีแมสมึงไม่ต้องลง
ยอดพูน PVC
พี่ซื้อไฟให้ผมไหมนี่ มีตังค์ป่ะพี่วินตังค์ป่ะ
เดินไปเถอะไปว่าไอ้เหี้ย
ตีให้ด้วยดิร้านเนี้ย
เดี๋ยวไปดูไฟสีน้ำสวยว่าสีแดงสุดนั่นน่ะ
โอ้ตั้งไอโฟน
เนี่ย
เดี๋ยวตังค์ที่ผม200ที่ยืมมาเมื่อคืน แต่ว่าค่าไฟออกให้ผมนะไม่เยอะ
อันเท่าไหร่ครับ
พอดีเจมา เจแม่งมีสองผืน
เฮ้ยแล้วเนี่ย400
สวัสดีครับ
เชี่ย
มาทำอะไรกันที่นี่ครับวันนี้ นี่ช่างหุ้มหนังในตำนานหุ้มได้ทุกหนังหนังอะไรบ้างครับ
หลายหลายหนังเลยครับ
<laughs>
ถ้าเอ็กจะอาว่ามา
เฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ย
มาเต็ม
มาเต็ม
วันนี้เราเปลี่ยนที่สถานที่ทำรถนะครับ
แลกเปลี่ยนวิชากัน
มาที่ ร้าน CP Sound Project
ร้องเลยเหงื่อออกเลย
เขาก็ติดตามดูเราอยู่เนี่ยว่ารถเราจะเสร็จเมื่อไหร่
นี่ครับ ลืมไปถ่ายตอนกวนหินมา เกิดอะไรขึ้นครับ
พอดีหนังหายครับ
เรื่อง
หนังหายแบบว่าพอเรา
เปลี่ยนนี่เลยสีแดง
มันจะดีครับ
นี่ไงไอเนี้ยพุ่มเนี่ยพอสีขาวอะ
ไอ้
เช็ดก็เลี่ยมแล้ว
กลางๆอะ
เออก็ได้ก็ได้
ใช้ไอ้ทินเนอร์เช็ดอะไร
ทินเนอร์เลย
เอาอะไรเช็ดออก
วาว
นะ
อะไร
พอดีมันเกิดการผิดพลาดก็ต้องลองขอถามภรรยาก่อนนะครับว่าภรรยาจะเอาไหมสีแดงดำ เพราะ มันพลาดแล้ว
หนังไปไหนวะ ฮะ
อยู่บ้านพี่อะเอาวะ
ไม่รู้กูบอกมึงหยิบมาแล้วนะมึงไม่หยิบมา
หยิบอะไรวะพี่วางไว้ตรงไหน
ก็ตรงบนตู้ลำโพงอะบอกเนี่ยหนัง
ผมหยิบไปหมดเลยนะ
ฟ้าดำไหมล่ะ
เฮ้ย อันนี้คือการทุ่มแบบ
ครับ
โดยช่างที่
ชำนาญการใช่
ชำนาญ ใช่ในการดึง
ดึงอีกแล้ว
หนัง
ดึงอะไรดาว
ช่างดึงกับคึงอะไรดีกว่ากันครับ
ชอบขึงมากกว่า
น่ะเห็นไหม
เฮ้ย
ขึงหนังให้มันเท่าอย่างเงี้ย
เออเข้าใจไหม
ถ้าโชว์ ไม่ใช้ได้
เอาก็ใช้สิ แต่ก็ช่างจะดึง
โอ้ยเขาดึงทีเดียวเนียนเลยอะนะพอดึงอีกทีเนียนกว่าเดิม วิ่งดึงจนหลุดขอบไปเลย
หนังสีขาวนะครับเหมือนพวก ไอเนี่ย ไออะไรวะ พวก ที่อะไรวะดูไบ
ดูทำไมครับไป
ฮะ เขาดูต้นไม่ได้อะ ไปดูใบ
ขนมเบื้องร้านพี่พลมาเดิมมา
ไม่รู้อ่ะ มีที่อยู่อย่างเงี้ยเอ้าเรียบร้อยหัก
อุ้ย ไอ้นั่นพลาสติกเหรอ
ไม่รู้อะไรหัก
ไม่พอดึงแบบ ไม่ใช้ได
นี่อะไรพี่อะ
ทำอะไรให้มัน
วิธีการใช้ชีวิตของช่างด้วยว่า
เราทำอะไรเราไม่เฟกอยู่แล้วพวกเราเป็นอย่างเงี้ย
ใช่แต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้างเนี่ยอย่างวันเนี้ยสองแผง
ทำเหี้ยเลยวิ่งลงวิ่งลงมา
วิ่งรถเอาวิ่งรถลืมของนะ
บอกที่ใส่งานนะไฟจะเสร็จได้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ตกลงไลน์แมนผู้หญิงเมื่อกี้ว่าไง
ไม่เอาแล้ว
ว่าดิเขาว่าไงนะ
ฮะ
ข่มขืนไลน์แมนไหม
เมื่อกี้
มา
จะข่มขืนไลน์แมน
เดิน เดินเอา เดิน ไปแล้วกลับบ้าน เร็วเก็บของ
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักใหญ่สา รอคอยสามี กลับ ก่อนตะวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นสามีเธอหายไป เล่นเรือออกไป ทะเลไกลสุดสายตา เขาไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยัง รอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ